สวัสดีครับโจฮักนะสารคามมาพบกับโจวันนี้เราก็จะมาเรียนรู้ในการกวาดยานะท่านผู้ชมเอ๊ะกวาดยังไงนะครับไอ ไอนะครับไอเรื้อรังไอมานานก็จะเป็นสูตรตำรับหนึ่งท่านผู้ชมในการที่วันนี้เราก็จะมาดูการปฏิบัติจริงในการกวาดยานะครับกวาดยังไงนะครับในการแก้ไอบางคนนี้ไอเรื้อรังไอมานานท่านผู้ชม แต่ก็จะมีสมุนไพรต่างๆมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำมะนาวนะครับเกล็ดพิมเสน และนะครับ ยาดำตาใบโพท่านผู้ชมและก็จะมีอื่นๆอีกนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวโจจะพาไปแจงท่านว่าเป็นอย่างไรเป็นวิธีการกวาดนะครับแล้วก็เป็นตุ่มเป็นหนองหรืออะไรอยู่ในนี้ครับ อาการที่ไอก็จะหายไปท่านผู้ชม วันนี้นะครับเรามาลงมือปฏิบัติจริงนะครับในการเห็นภาพว่าเป็นอย่างไรนะครับติดตามชมเลยครับก็วันนี้นะครับก็คือเราก็จะมาพบอาจารย์นะครับ ในการกวาดยาก็คืออาจารย์วิชิตนะครับมหาสมุทรนะครับว่าไปมีอะไรบ้างนะครับ แล้วเราก็จะมาอธิบายกันก่อนอาจารย์ครับอันนี้คืออะไรครับเนี่ย
เกลือ
เกลือนะครับก็พอประมาณอ่า
มะนาว มะนาว
เราก็จะเอามะนาวอันนี้ก็คือ <laughs> วางง่ายๆแล้วเนาะอาจารย์เนาะ
ยาฝาดตาใบโพ
ส่วนในนี้ยากวาดตาใบโพนะท่านผู้ชมอ่านี้ไม่ได้โฆษณาให้นะอ่าแต่ว่าเราต้องใช้อันนี้เกล็ดพิมเสนท่านผู้ชมอ่ะ
พิมพ์ เกล็ดพิมเสน เกล็ดพิมเสน
ทีนี้เราก็จะมาดู
ยาเม็ด ยาเม็ด
อันนี้
ยาเม็ดใบโพ
เจนอ่ายากวาดตาใบโพก็จะเป็นสีดำนะท่านผู้ชมอ่ะ เราก็จะมาทำกันเลยอาจารย์ว่าเป็นอย่างไรเอาตาสัญลักษณ์ออกเส้นนิดนึง
ส่วนผสมนี่เก้าเม็ด ส่วนผสม
ส่วนผสมนี้ก็จะเป็นเก้าเม็ดนะครับ
เอาเก้าเป็นหลัก
สาม หกแล้วครับอาจารย์ เจ็ด แปด เก้าอ่ะได้เก้าเม็ดพอดีใช่ไหมสาม หก เจ็ด แปดอ่ะเหลืออีกเม็ดหนึ่ง นะครับ อันนี้ก็มีเกลือนะครับแล้วก็ ยาดำตาใบโพยากวาดตาใบโพแล้วนะท่านผู้ชม
เกล็ดเกล็ดพิมเสน
นะทีนี้เราก็เอาเกล็ดพิมเสนใส่ประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณหยด หยิบมาหยิบมา
อ่าหยิบหนึ่งนะครับหยิบหนึ่งอ่ากับประมาณเอานะครับ
ใส่ ใส่ไปแล้วใส่ไปแล้วใส่ไปแล้ว
ใส่ไปแล้วใช่ไหมโอเคนะครับ
น้ำมะนาว
ส่วนมะนาวก็ครึ่งผลนะครับอาจารย์ก็บีบใส่เลย
บีบ
นะครับอันนี้ก็คือเป็นภูมิปัญญาไทยภูมิปัญญาชาวบ้านที่ใช้กันมานานในการบำบัดแก้อาการไอใช่ไหมอาจารย์
ทีนี้ก็บด เอาเอานิ้วมือบด
อ๋อระบด อ่าแล้วนี่มันจะละลายง่ายไหมอาจารย์เนี่ย
นะเดี๋ยวสักพักหนึ่ง
อืมสักพักหนึ่งนะครับ
พอโดนน้ำมะนาวมันก็จะแตก
อุ้ยอันนั้นนะกระเด็นแล้ว
อืมกระเด็นแล้ว
นะครับ อืมพอเจอน้ำมะนาวที่เป็นกรด จริงๆแล้วในการแก้ไอท่านผู้ชมทราบไหมว่า แก้ไอไอเรื้อรังไอมานานนะครับก็ อาจารย์วิชิตนี่เขาจะกวาดเด็กเพราะว่าเขาเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานอยู่แล้วนะครับลูกหลานเขาหลายคนเขาก็จะใช้วิธีนี้
ลูกหลานเยอะ
นะครับอืมแต่จริงๆนะอาจารย์มันก็จะถ้ามีใบกะเพราแดงเนี่ยก็สามารถที่จะผสมได้นะครับ
ได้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 
อ่านั่นแหละ นะครับ
เราก็บดจนมันละเอียด
บดจนละเอียดทีนี้
มันเหลว
ในการ ที่เราจะมีนายแบบนะครับนายแบบนี้ก็คือว่า นะครับเป็นลูกหลานของเราเองนี่แหละนะครับที่เขาไอมานาน
เขาไอเรื้อรัง
ไอเรื้อรังนะครับไอมานานแล้วก็ไอแห้งๆนะครับ
ไอกินยากินยาเภสัชก็ไม่หาย
กินยาเภสัชก็ไม่หายแล้ว
ต้องใช้ยาแผนโบราณ
ต้องใช้ยาแผนโบราณ
ต้องไปซื้อตามร้านขายยา
ตามร้านขายยามีนะครับตามร้านขายยามีอย่างที่โจ
นี่
ได้เรียนไว้นะครับ
เด็กไอ ไอตัวร้อน
เด็กไอตัวร้อนนี่ก็คือ ประมาณ
คอ
ประมาณประมาณครึ่งชั่วโมงหายไหมอาจารย์ ประมาณ
กาบฝาดสามวัน
กว่าสามวันอ๋อ
กินข้าวได้เป็นกะละมัง
อ๋อกินข้าวได้เป็นกะละมังโอ
เพราะว่ามัน้มีต่อมซิน
อ๋อพวกต่อมอ่าต่อมทอนซิล
ในลำคอ
นะครับ
กินนมกินนมกินอะไรไปเยอะๆอย่างเงี้ย มันทำให้ระคายคอ
อือหือ อ๋อเกิดการระคายคอเพราะว่าเด็กกินนมไปเยอะๆเบื่ออาหาร
เบื่ออาหารเบื่ออาหารก็เป็นเกิดเป็นไข้ขึ้นมาไอ้ต่อมซินตัวเนี้ย
ครับ
ก็ลองชมดู
ครับ
วิธีการ
เอาหลังจากที่นะครับมีการที่
ทีนี้บดยาแล้ว
บดยาแล้วเราจะทำการกวาดยังไง
ทีนี้ผมจะทำ
ส่วนนี้ก็คือการที่ว่าคาถานะครับแต่ก็เป็นคาถาที่ในใจนะครับเป็นความเชื่อถือส่วนบุคคลด้วยท่านผู้ชม ครับ คนที่เป็นหมอยาโบราณหรืออะไรเนี่ยเขาก็จะใช้วิธีนี้นะครับนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับในการไล่คาถานะท่านผู้ชมว่า ก็ โจไม่ได้ยินนะ <laughs> โจไม่ได้ยินนะแต่ว่าคนที่เป็นหมอยานะครับหรือนะครับแผนโบราณเนี่ยอ้าวเราก็จะมีนายแบบแล้วท่านผู้ชม นะครับ อ่านั่งตรงนั้นลูกนั่งตรงนั้นแหละ เดี๋ยวนะ
นั่งนี่ไปตะวัน
อ่า
นั่งนี่ก็ได้
หันหน้าไปทางทิศตะวันออก
หันหน้ามาหาพ่อ
อ่าหันหน้ามาหาโอเคโอเคนะครับ อ่ะเราก็จะ อ่าทำการกวาดปากนะท่านผู้ชมว่าเป็นอย่างไรนะครับ อ้าวเขาอ๋อเขาก็ต้องนอนอย่างนี้นะครับ อ้าปากขึ้น
นู่นไปกล้องมันจะเห็นเห็นปาก
อืม นะครับ
เอายัง
อ่าครับผม อ๋อกวาดอย่างนี้เลย
โอ้ความซินร้อนมากเลย
อ๋อทอม
เอาหายแล้วพุ่ง
อืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งที่ YouTube ช่องโจฮักนะสารคามในการใช้สมุนไพร มะนาวเกล็ดพิมเสนและก็ยาดำตาใบโพและอื่นๆอีกท่านผู้ชมว่าเป็นอะไรบ้างและก็ในการที่นะครับบำบัดเกี่ยวกับอาการไอ ไอแบบไอแห้งๆบางทีก็มีไอเสลดออกมาด้วยและก็ไอเป็นระยะเวลานานๆไอเรื้อรังและก็มีอาการเจ็บคอไอตอนกลางคืนนะครับไม่ได้หลับได้นอนท่านผู้ชมแม้แต่ตอนกลางวันเป็นอาการไอที่ทรมานชะงัดนักเล สิบอกให้